โอ้ยปวดเมื่อยไปหมดเลยนั่งรถตั้งนานว่างอีถึงโอ้ยไหนจะค้นข้องกินมาอีกอุ้ยนี่กินกี่เดือนจะหมดแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับสาวโรงงานกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะกลับบ้านมาช่วงปีใหม่ค่ะแล้วนี่เพิ่งนั่งรถมาถึงห้องเลยโอ้ยปวดเมื่อยร่างกายมากเลยค่ะเพราะว่านั่งรถนานแล้วก็เบียดเสียดกันมากเลยเพราะว่าคนเยอะมากเลยนะคะแย่งกันกลับมาทำงานในกทมเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวดูสิคะกะปิบูดูผักเผือกโคนมาเต็มเลยค่ะกะว่าได้กินนานๆหลายเดือนเลยนะคะเฮ้ยแต่ว่าพอกลับมาถึงกรุงเทพปุ๊บก็คิดถึงคนทางบ้านทันทีเลยและที่สำคัญคิดถึงอากาศที่เย็นๆสบายด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ยังมีอากาศเย็นได้อยู่ค่ะเนื่องจากมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยทำให้ตอนบนของบ้านเราตอนนี้ยังคงมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าด้วยนะคะส่วนภาคใต้ยังมีฝนตกได้ในบางพื้นที่ค่ะทะเลอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณสองเมตรจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้รวมไปถึงทะเลอันดามันด้วยนะคะส่วนในวันพรุ่งนี้อากาศจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวไปดูกันในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะภาคเหนือพรุ่งนี้เช้าๆยังมีอากาศเย็นสบายแล้วก็มีหมอกอยู่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสส่วนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด สี่ถึงสิบเอ็ด องศาค่ะภาคอีสานอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาส่วนยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศาค่ะภาคกลางเช้าๆอากาศเย็นกับมีหมอกบางอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะภาคใต้ฝนตก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้แถวแถวนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาค่ะ หายรอบนี้นะแม่ใส่มาทั้งอะไรอะกะปิเอ้ยนี่น้ำบูดูโอ้ยแล้วก็ผักอีกสารพัดเลยพอได้กินกันนี่กินได้หลายเดือนเลยเฮ้ยเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกเหนื่อยเออเหนื่อยนั้นหมายถึงหิวหิวข้าวเลยนี่เดี๋ยวจัดกระเป๋าเสร็จแล้วก็กินข้าวเลยแล้วกันลาเลยนะคะสวัสดีค่ะหายไม่ใช่อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้วแล้วนี่โอ้ยตายแล้วต้องกลับไปทำงานเหมือนเดิมยังไม่อยากกลับไปทำงานเลย